เดี๋ยว ผมหาที่ดีๆกัน โอ้โหว่าจะซูมมิดตัวนะ
บ้านออดตีตาเดิน ตาเกตเดินตาม
โอ้ เออ
วิ่งตามต้นไม้เลย
ควานออดอยู่ข้างบนนะ
เราเอาอยู่
ตกไหม
ไม่ตก
สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand โอ้โหไม่ได้พูดคำนี้นานละ ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับพายปี้แซบนะครับนี่แป๊บซี่ ไม่เลยก็เสียชื่อเลย แป๊บซี่ก็ว่า ยังไม่มี ขยิบตาน้อยสิอีก หนึ่งสองสามหนึ่งสอง หนึ่งสองสามนี่ถ่ายตอนขยิบตาทันด้วย เอาไปตัดไม้เฮ็ดยังนั่น ดำหอกครับอืม สงสัยออกศึกบ่อยนะ ศึกกับหนุ่ม surin ตอนนี้ควานใหม่กำลังเดินทางมานะครับ เห็นคิดภาพเห็นไอ้บัวบานตอนโตมากเลย แต่คงจะไม่ คงจะไม่นิ่งขนาดนี้หรอก คงจะแบบ โอ้สุดยอด นี่ก็เป็น สีดอที่ตกมันนะฮะ เป็นหนึ่งใน ช้างที่ หน้านี้ใหญ่งวงใหญ่มากครับ ว้าว อย่างเท่ อืม อืม มาครับมาครับระแวงฮะ สีดอที่ตกมันนี่ จะระแวงนะฮะ อะไรก็ระแวงไปหมดนะฮะ เหมือนคนที่กำลังดีดนะฮะ ไม่ต้องบอกนะฮะว่าคืออะไรฮะ ตาหูอะไรได้ยินชัดเจนครับ ทำงานนี่สุดยอด เห็นเขาเล่ามาอย่างนั้นนะ อ้าว ช้างคอสั้นครับจะก็ เหมือนใครครับ เหมือนบักบัวป่ะ อ่าแป๊บซี่บอกยาวมานะทีหลังอะ จะไม่ปราณี เดี๋ยว ผมหาที่ดีๆกัน โอ้โหว่าจะซูมมิดตัวนะ เดินเข้าใกล้ก็ไม่ได้ครับ นี่นี่ช้างช้างนะครับ ช้างที่เขาวาดรูปกันนะจะเป็น ยืนในลักษณะนี้นะ ช้างอะไรเนี่ยมันหล่อจังเลย ไปตัดจมูกคุณตาทองใบมาใส่นี่ โคตรหล่ออ่ะ ถ้าเอาจมูกคุณตาทองใบมาใส่เนี่ยโคตรหล่ออ่ะ จะเป็นยามเย็น ของบ้านแป๊บซี่
น้องนึงนะไปชายหน่อยวิ่งตำต้นไม้ไหม
ใช่หน่อย
ไม่ได้นี่ไม่ได้คิด
ไปยัง
มันลงมาไหมวะ
แข็งแรงแล้ววะ
แรงๆแล้ว ควานออดคี ควานออดคีตาเดิน ตาเกตเดินตาม
โอ้ เออ
วิ่งตามต้นไม้เลย
ความร้อนอยู่ข้างบนนะ
วางออดอยู่ข้างบน
ตกไหม
ไม่ตก
โอ
เออ้ เสียดายก็ไม่ได้สมิ
แล้วใครไปถ่ายไว้ความร้อนวะ
อะ
ความร้อนถ่ายไว้
ไม่ได้ถ่ายไว้ถ่ายไม่ทัน
ความร้อนตกไหม
ไม่ตก เลยตาเลยโทรมาตาม ไปด่วนเลย
เอาแล้วเขาลุกขึ้นได้แล้วเหรอครับลุกขึ้นนอนปกติ
เขายังไม่ได้นอนเขาเขายืนนอนเรา
ที่ไหนครับโรงพยาบาลนะ
ที่โรงพยาบาล
อ๋อแต่ว่าเอาออกมาเดินเล่น
เอาออกไปเดินไงออกกำลังกายไง
อ๋อ เป็นเรื่องอาจจะปกติมั้งครับลองควาน
ลองควานใหม่ ตามอย่างแรงเลย
คือวิ่งไปชนต้นไม้ให้ตกให้นะให้เราให้เราตก
วิ่ง ใช่ครับ วิ่งไปชนต้นไม้
อ่า อ๋อตอนนี้ควานของควานขันก็ยังยุ่งอยู่ครับ การดูช้าง ให้ญาติญาตินะครับ อืม หน้าตาเหมือนตอนไอ้ไอ้ไอ้บัวซึมเลย อ๋อลมจ๋าลม
สะบัดบวมแล้ว
ตกมันปะ
ไปไปมามาตึกลมเย็นๆบ่มาปวดถึงบวม
อืม โอ้กินหลายพูด
ว่าให้กินหลายเลย มันห้องบ่
ฮะ
ว่าให้อดๆให้กินพอประมาณนี้
อืม
แต่
เราก็ต้องกระให้ดีนะฮะ คือกินเยอะก็อ้วนนะครับ ตกมัน ถ้าเอาปกติก็เหมือนคนนะครับกินให้หุ่นดีหุ่นดี อ้วนมันก็น่ารักอยู่นะ แต่ว่าพอมาอยู่ในที่แบบนี้ต้องแบบเอาหุ่นดีหุ่นดี แค่นี้ก็ถือว่าหุ่นก็ถือว่าอ้วนแล้วนะครับช้าง อันตรายครับ ดูอะ ถ้าตกมันก็ เกิดขึ้นอยู่กับนิสัยด้วยแหละ แต่โอกาสเสี่ยงที่จะตกมันก็มันเยอะครับ พอตกมันเสร็จก็บ้าคลั่ง ต้อง เอาแบบพอดีพอดีนะครับ พูดได้นะครับ ดูเดี๋ยวดูลูกชายผมนะ แม่ บัวบานก็จะไม่ทิ้งนี่หรอมั้ง อาจจะอ้วนกว่านี้นิดนึงฮะ ก็ ต้องเห็นใจควานด้วยนะครับเผื่อ ตกมันวิ่งไล่ควานเอาไงนี่ ใครจะมาเลี้ยงให้นะ โซ่ ใหญ่ๆไว้แล้วกันโซ่เรือ ตัวยูอย่าลืมขันขันแน่นๆแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วช้างผูก เนาะดู หน้าเกรงขามไปเลย ถ้าตัวเล็กๆก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ ที่ผมเคยพูดไปช้างเนี่ย น่ารักอยู่สองช่วงนะ ช่วงที่ เป็นเด็กนะครับ กับช่วงที่ งาใหญ่ยาวคือสองช่วงแหละที่น่าดู ไอ้ช่วงที่กำลังโตมันก็ พอกระเทินนะ ก็ยังดูไม่ออกว่าจะโตมาจะเป็นยังไงไอ้ช่วงงา จะเริ่มยาวก็ยังไม่รู้แต่ว่าถ้างายาวใหญ่เลยมัน ดูแล้วมีอำนาจนะครับ ในอนาคตอีกประมาณสิบปีนี่จะเห็นช้างงา ยาวเยอะนะ คนควานเริ่มหันมาเอาไว้งายาว ช้างงายาวเยอะ แต่ถ้า ถ้าบางคนก็อยากตัดก็ตัดนะครับแต่ก็ไม่ได้ตัดจำหรอก ตัดไปปลาย เหมือนแซมสันอย่างนั้น ตัดพอ พอนั้นพอนี้ครับแล้วก็ปล่อยให้ยาว โอเคก็อย่าลืมกด subscribe น้ำช่อง ช้างพลายเป๊ปซี่นี่ดูเขากินเท่มากครับ แล้วก็ทาง Elephant Thailand ของเราด้วยนะฮะ สวัสดีครับ